นั่นคืออะไรอยู่ในมือนะ
What?
ดูเหมือนจะเป็นกระต่าย ใช่มันน่ารักมาก แต่คุณไม่สามารถเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาในโรงพยาบาลของเราได้ อะไรกันเนี่ยทำยังไงดีกับเมอร์ซี่ล่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันต้องคิดอะไรสักอย่าง
Goodbye.
ทำยังไงดีอะ โอ้ใช่แล้ว จะใส่มันไว้ใต้เสื้อสเวตเตอร์ของฉันล่ะ ในวิธีนี้ต้องไม่มีใครจับได้แน่ๆเลย หยุดก่อนนะ โอ้ คุณท้องงั้นเหรอ แล้วทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะ เดี๋ยวฉันช่วยเข้าไปเลย เอาล่ะอีกนิดเดียว
What?
โอ้ยได้แล้วล่ะ โอ้โทษทีครับ เข้ามาได้เลย คุณท้องงั้นเหรอ งั้นนั่งที่เก้าอี้ก่อนนะ นั่งตามสบายเลย
Okay.
โอ้ได้แล้ว มาซี่เราออกมาได้แล้วล่ะ ตอนนี้เธอปลอดภัยแล้วไม่มีใครแยกเราจากกันได้ เธอนี่น่ารักจริงๆเลยนะ พร้อมแล้วล่ะ
What?
แต่ว่าคุณได้ยินอะไรเหมือนกันไหม ได้ยินอะไรคะ ฉันไม่ได้ยินนะ เงียบก่อน มันหายไปไหนแล้วอะ เออฮะฉันนึกไม่ถึงเลย คุณทำได้ยังไงเนี่ย ผมนึกว่าคุณท้องแต่คุณมาหลอกกัน ออกไปจากนี่เดี๋ยวนี้เลย และห้ามกลับมาที่นี่อีก ไปได้แล้ว